ครับสวัสดีครับก็อยู่กับผมเช่นเคยครับหมูน้อยร้อยท่อครับ บรรยากาศเช้าๆกับการทำงานเที่ยวแรกครับ เมื่อคืนก็หลังจากไปจวดมาก็นี่นะครับเพิ่งจะตื่นครับ เวลาก็สายแล้ว ขนาดตอนเช้ายังฝุ่นตลบเหมือนเดิมเลยครับบ่อนี้สุดของเขาจริงๆครับ ก็ยังแรงไม่หยุดอยู่กับเจ้ามาร์คทูครับ โอ้ฝุ่นตลบ ตามมาด้วยไอฮิงครับ โอ้ยถอยไป ไอฮิงครับจะแกล้งกล้องอยู่เรื่อยเลยครับโอ้ จวดจริงๆครับ หลังจากไปหมกฮวกมาเมื่อคืนสภาพแต่ละคนก็จะเงอะงะเงอะงะหน่อยนะครับ ครับมวนอยู่ครับพี่น้องย้อนแง่ๆได้สองเทียนี่แหละตีกันจ่อยครับ หาขวมเงยวะ <laughs> บ่ผ่านครับบ่ผ่าน บ้านกรวดเมืองเถื่อน โอเคเต็มแล้วครับไปกันเลย ไปเทที่ไหนก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวตามมายิงไปนี่แหละ โอ้ยตกใจหมดเลย ไปเดี๋ยวตามยิงไปครับ โอเคครับเราก็จะ ส่งหน่วยกล้าตายนำหน้าไปก่อนนะครับ <laughs> อาฮิงครับหน่วยกล้าตาย โอ้ยลั่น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 ครับยามเช้า บรรยากาศดีครับ ไปตามเขาไปเรา <laughs> ไปแบบ จวดๆครับมาฮิงครับ กลางทางเลย ไปกลางนี่ไงเพ่เมื่อคืนผมเมา <laughs> เมื่อคืนก็จัดหนักครับ ไปครับตามเข้าไป สงสัยจะไปเทงานแปลงนะครับ ถ้าไม่เห็น เจ้าของ ถ้าไม่เห็นนายหน้า โอ้นี่ครับมีเมกาครับ มาจากอู่ไหนเนี่ยโอ้แคปเลสครับ สวยสวยสวย จัดเต็มจัดเต็ม โอ้ยตอนเช้าครับนักเรียนเยอะเดี๋ยวตัดไปที่เทเลยดีกว่าครับ โอเคครับก็ยังอยู่ที่เดิมที่เทเมื่อวานครับ เนี่ยมาดูฮิงหน่อยครับ จะดำแบบไหนไปยังไงเนี่ย เอ้าทำไมขึ้นไปงั้นครับ เขาจะถมมายังไงยังงงๆอยู่ครับ เขาเกรดไม่ค่อยจะเรียบเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าจะต้องเสริมตรงไหนอีก10 กว่าเที่ยวครับ ไม่ดังเลยอ่ะตูดไม่ดังเลยอ่ะ โอเคครับไปละ โอเคครับก็รับคำสั่งแล้วเขาบอกให้ผมเทแบบ ราดๆนะครับ ราดแบบไหนเนาะยาย มันสิราดได้บ่ จัดให้ครับ โอเคครับเรียบร้อย ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ